สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม พี่จ๊อบนะครับณัฐพงษ์พึ่งพิษนะครับจาก IPA The First นะฮะหรือว่า IPA รุ่นหนึ่งนะครับต้องบอกว่าวันนี้นะครับ ที่เรา มาที่เห็นทุกท่านนั่งอยู่ตรงนี้นะครับเป็น IPA รุ่นหนึ่งทุกท่านเลยครับเป็น The First เลย นะฮะและที่สำคัญครับวันนี้เนี่ยที่เราจะมากันเนี่ยนะครับ เราจะมาเชิญชวนนะครับเราจะมาเชิญชวนน้องๆนะครับ โดยเฉพาะไม่ว่าจะน้องๆก็ดีไม่ว่าจะพี่ๆก็ดีนะครับแต่ละท่าน มาเรียนครับมาเรียนครับมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรา วันนี้ครับง่ายนิดเดียว เราจะบอกเพียงแค่ว่าวันนี้เราได้อะไรบ้างนะครับสำหรับการมาเรียน IPA ในครั้งนี้นะครับที่สำคัญครับเดี๋ยวผมแยกกันง่ายๆเลยนะครับ เรื่องที่หนึ่งก็คงเป็นเรื่องของ connection นะครับที่เราจะรู้กันโดยทั่วไปอยู่แล้ว 2 ในเรื่องของบรรยากาศการเรียนเราเรียนกันอย่างไรบ้างนะครับและที่สำคัญครับทุกคนมักจะพูดถึงครับว่าการเรียนปริญญาโทนั้นมันยาก แต่ เรามาดูกันครับว่าพี่ๆเขาจะมีความเห็นอย่างไรและที่สำคัญครับวิทยานิพนธ์ครับ ต้องบอกว่าสุดยอด เรียนที่ไหนไม่ได้แบบนี้อีกแล้ว นะครับอันนี้เรามาดูข้อแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับต้องบอกว่า connection ครับ วันนี้เนี่ยเรามีพี่ๆจากทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะครับและในส่วนของสังคมเนี่ย มาอยู่รวมกันนะตรงนี้เลยนะครับต้องบอกว่า ขอให้พี่ๆก็เชิญชวนแล้วกันนะครับขอให้พี่ๆก็เชิญชวนแล้วกัน สำหรับเอาภาครัฐก่อนแล้วกันนะครับผมขออนุญาต พี่อินนะครับพี่อิน
ครับ
นะครับพี่อินจากสรรพากรนะครับพี่โอ้โหต้องบอกว่าพี่อินครับในเรื่องของ connection เนี่ยจากทางภาครัฐเองพี่อินได้อะไรไปกลับไปบ้างครับสำหรับการมาเรียน IPA ในครั้งนี้ครับ
ครับสำหรับพี่อินมีความภูมิใจและก็มีความยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ได้เข้ามาเรียนในหลักสูตร IPA รุ่นหนึ่งนะครับทำให้พี่อินเนี่ยได้มี connection ได้รู้จักประธานหอการค้า ได้รู้จักท่านรองได้รู้จักกตลและได้รู้จักทั้งภาคเอกชน เพราะหลักสูตรนี้มีครบครับครบทั้งส่วนราชการ ครบทั้งส่วนเอกชนนะครับ ตรงนี้แหละครับทำให้เราได้นำไปใช้ในกรมสรรพากร เพราะว่าการทำงานทุกอย่างต้องเป็นทีมนกมีขนคนมีเพื่อน แล้วเราทำงานเป็นทีมเราก็จะประสบความสำเร็จครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับพี่อิน นกมีขนคนมีเพื่อนอันนี้จากภาครัฐนะครับจากภาครัฐเองต่อมาครับผมขอจากภาคเอกชนแล้วกันเนาะต้องบอกว่า พี่ท่านนี้นะครับ อยู่เบื้องหลังการก่อสร้างหลายๆแห่งนะครับซึ่งเราก็จะเห็นอยู่ทั่วๆไปโดยเฉพาะพวกบรรดา convenience store ทั้งหลายนะครับ พี่ตูครับผม เป็นยังไงบ้างครับพี่เรื่องของ connection ที่พี่มาเรียน IPA ของเรา
ครับได้รับเยอะมากจากภาครัฐและก็ภาคเอกชนร่วมกันนะครับจากที่มุมมองเมื่อก่อน
ครับ
การรับเหมาเนี่ยการมองภาครัฐในส่วนของรัฐเนี่ย
ครับ
จากการที่เรามาพูดคุยหรือเราเข้าถึงแล้วจริง
ครับ
ๆ แล้ว
ฮะ
แทบจะไม่มีอุปสรรค
ถือว่าเป็นการประสานงานเลยใช่ไหมครับพี่เป็นการเชื่อมโยงกันโดยปริยายเลย
ใช่ครับ เชื่อมโยง ในระหว่างเรียนและได้ประโยชน์ในระหว่างเรียน
โอ้โห
จริง
ทั้งในเวลาเรียนด้วยนอกเวลาเรียนก็ด้วย
ๆเวลาเรียน ใช่ครับ
โอ้โหตายแล้วนะครับต้องบอกว่านี่คือการใช้เวลาที่คุ้มค่ามากเลยนะครับที่สำคัญครับ ยังไม่จบนะฮะยังมีของภาคสังคมมาอีกนะครับผมสำหรับท่านนี้ครับต้องบอกว่าเป็น สาวสวยประจำรุ่นนะฮะแล้วก็ พี่เบนครับนะจากกกตลครับผม
ค่ะก็
เรื่องของ connection เป็นไงบ้าง
ค่ะก็กตลนะคะย่อมาจากคณะกรรมการติดตามและตรวจสอบการบริหารงานตำรวจนะคะ
ครับ
ดังนั้นก็ มุ่งเน้นในเรื่องของการตรวจสอบ
ครับ
ความโปร่งใสในการทำงานของตำรวจ
ครับ ครับ
โดยให้ประชาชนได้รับความไว้วางใจดังนั้นทางพี่ก็จะเป็นในเรื่องของการ
อ่า
ให้ความไว้วางใจ
ครับ
เป็นตัวแทนในการไปตรวจสอบตำรวจในการทำงานนะคะสังเกตการณ์นั้นสิ่งที่ได้กับหลักสูตรนี้ก็คือ
ครับ
ในเรื่องของบทบาททางสังคม
เป็นความร่วมมือ
ค่ะที่เราได้ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะคะ
ใช่เป็นความร่วมมือกัน
ซึ่งสุดท้ายแล้วการทำธุรกิจหรือการทำงานในภาครัฐเนี่ยเราก็ต้องมี
ครับ
หลักการของการมีส่วนร่วมการประสานงานระหว่างภาครัฐภาคเอกชน
ครับ ครับ
ภาครัฐจะทำงานไม่เสร็จสมบูรณ์เลยถ้าไม่มีภาคเอกชนเข้ามาสมทบ
ครับ โอ้โห
ดังนั้นดิฉันก็เห็นว่าหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่ทำให้ภาครัฐและภาคเอกชนเนี่ยเห็นถึงความชัดเจนในการมีส่วนร่วม
ครับ ครับ ครับ
นะคะก็
โอ้
ประมาณเท่านี้
เยี่ยมมากเลยครับก็พี่เบนก็จะชี้เรื่องของการมีส่วนร่วมกันนะครับโดยเฉพาะยิ่งเป็นองค์กรกลางด้วยนะครับ แต่ที่แน่ๆครับต้องพูดอย่างนี้ฮะ ไม่ใช่แต่เฉพาะนะครับต้องบอกว่าอะไรนะฮะรุ่น อะไรนะถ้าภาษาเขาจะเรียกคำว่ารุ่นใหญ่เนาะนะแต่นี้ต้องบอกว่าต้องมีน้องๆด้วยนะครับมีรุ่นใหม่เข้ามาด้วยในวันนี้นะครับที่สำคัญไปอยู่มาอยู่ใน IPA The First ของเราเนี่ยนะครับน้องพลอยจ้าคนสวยเป็นไงบ้างจ้าเรื่องของ connection
สำหรับหนูนะคะก็สิ่งที่ได้ก็คือจะได้
จ้ะ
connection จากพี่ๆทุกคนเลยแล้วก็ได้ความรู้ได้ฟังประสบการณ์การทำงานของพี่ๆแต่ละทั้งภาครัฐและภาคเอกชนค่ะที่
อ่าฮะ จ้ะ ครับ
ในบางครั้งก็สามารถนำมาปรับใช้กับงานของหนูเองได้ค่ะ
เอาที่สำคัญก็คือมันเป็นการเรียนรู้ประสบการณ์ใช่ไหมฮะจากรุ่นพี่ๆ
ใช่ค่ะก็คือเหมือน รู้จัก พี่ๆ
ใช่ไหมฮะ
หลายๆฝ่ายทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะคะ
อืม เห็นไหมครับ มาเรียน IPA ไม่ได้แต่ได้แต่ connection นะครับที่สำคัญคือได้แนวความคิดได้แนวไอเดียนะครับเอาไปปรับใช้ในของตัวเองด้วยนี่สำหรับรุ่นใหม่เลยนะฮะ ก็ต้องบอกว่าเรื่อง connection ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่สำคัญครับตอนนี้แต่ละคนอยากรู้ครับว่าการมาเรียน IPA เนี่ยบรรยากาศการเรียนเป็นยังไงมันเคร่งเครียดไหมมันแบบ โอ้ทุกคนมุ่งมั่นจดหนังสือเขียน ไอ้นั่นอย่างเดียวกันเลยไหม เอาอย่างนี้ครับ เดี๋ยวให้พี่ท่านหนึ่งเล่าให้ฟังดีกว่านะครับท่านนี้เนี่ยต้องบอกว่าหนุ่มหล่อฮะหนุ่มหล่อประจำหนุ่มหล่อประจำ IPA The First เราเลยครับนะครับต้องบอกว่าพี่เอครับเป็นไงบ้างครับเรื่องของบรรยากาศการเรียนเป็นไงพี่
ก็สำหรับบรรยากาศในการเรียนก็อย่างที่เห็นครับพี่
ฮะ
ก็เราก็จะมีการเรียนที่รีแลกซ์สบายๆนะครับ
ฮะ
ท่านอาจารย์คณาจารย์ทั้งหลายเนี่ยก็จะช่วยเหลือ
ครับ
ดูแลพวกเราเป็นอย่างดี
ครับ
นะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ย อาจารย์พูดเสมอว่าเราเพิ่งเรียนกันแค่3เดือนแต่เหมือนเรียนมาแล้วหลายปี
ครับ โอ้โห
นะครับ นั่นคือความผูกพันและความกลมเกลียวของพวกเราครับเพราะฉะนั้น
ครับ
การเรียน รีแลกซ์มากครับพี่ไม่ต้องห่วงครับ
โอ้โหเนี่ยนะ
รับรองได้เลย
อันนี้ไม่ได้เชิญชวนนะครับอันนี้เขาเรียกเชื้อเชิญเลยนะใช่ไหมพี่เอเนี่ยนี่เขาเรียกเชื้อเชิญเลยนะฮะต้องพูดอย่างนี้ฮะนี่คือบรรยากาศการเรียนเนอะเพราะว่าต้องพูดอย่างนี้ฮะว่า
<laughs> ใช่พี่
ในฐานะพี่จ๊อบอีกคนหนึ่งนะครับที่มาเรียนอยู่ในรุ่นนี้ด้วยต้องบอกว่าอะไรนะฮะบรรยากาศการเรียนของเรากันเองเนี่ยรู้สึกแบบมีความเป็นกันเองมากแล้วก็แต่ละท่านเนี่ยเปิดรับพูดคุยกันไม่ต้องอะไรมากครับนี่สำหรับนั่งตรงกลางฮะนะพ่อกำนันของเราพ่อกำนันสุรสิงห์ของเรานี่ประธานรุ่นของเราเนี่ยนะครับท่านก็ กับต้องบอกว่าทั้งรุ่นน้องๆนะครับท่านก็ให้ความเป็นกันเองกันเป็นอย่างมากนะครับตอนนี้ ก่อนมาเรื่องบรรยากาศแล้วถามว่ามัน การเรียน IPA นั้นเนี่ย เรียนแบบไหนแต่ละคนบอกว่าถ้าในส่วนของธุรกิจโอ้วันนี้ต้องไปนู่นนี่นั่นนะครับจะต้องไปทำงานจะต้องไป bidding งานเขียนคอร์สมาไปประชุม เรียนได้ไหม สำหรับท่านที่อยู่ในภาครัฐนะครับบางท่านอาจจะต้องมีเรียนปรับคุณวุฒินะครับลงของสถาบันพระปกเกล้าลงของ SML วปอก็ดีหรือว่าหน่วยงานอื่นก็ดีสามารถเรียนIPA ตัวนี้ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวให้อีกท่านหนึ่งดีกว่านะครับท่านนี้จากภาคเอกชนนะครับพี่เขียวครับผม
ครับ
เป็นไงบ้างฮะเรียนตอนพี่เขียวเองเห็นว่างานช่วงนี้งานยุ่งใช่ไหมฮะ
ยุ่งมากเลยครับ
ยุ่งมากเลยนะฮะแล้วตอนนี้พี่เขียวเรียนยังไงครับพี่ต้องถามอย่างนี้
ฮะ ก็ส่วนมากจะออนไลน์มากกว่าแล้วอยู่ที่ไหนก็เรียนได้
อยู่ที่ไหนก็เรียนได้
ฮะที่ก็ต้องที่นี่
ก็ต้องที่นี่ <laughs> อ๋อคือออนไลน์ onsite
ครับ
ใช่ไหมฮะออนไลน์ก็คือเราเรียนกันทางซูมทาง Meet ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ onsite ก็คือการที่เราได้มาพบปะเจอกันนะครับแล้วก็ได้พบปะกับอาจารย์ได้ discussion กัน
ครับ
ได้คุยเรื่องงานวิทยานิพนธ์ สำคัญที่บอกว่าเมื่อกี้อยู่ที่ไหนก็เรียนได้ด้วย
ครับผม
อันนี้มันเข้าไปเข้าระบบไฮบริดเลยนะฮะ
อืม
อยู่ต่างจังหวัดก็เรียนได้เปิดได้
ใช่ครับ กลางท้องนาก็เรียนได้ครับ
ขอให้มี Wi-Fi
ใช่ครับ
โอ้โห เอาละครับไม่เรียนเสียใจนะครับต้องพูดอย่างนี้ครับก่อนปิดท้ายครับก่อนปิดท้ายวันนี้ที่เรามาเชิญชวนกันนะครับ ผมขออนุญาตแล้วกัน ให้ท่านนี้ครับ ประธานรุ่น IPA The First นะครับเป็นผู้เชิญชวน พี่ๆน้องๆนะครับท่านผู้มีเกียรติที่จะเข้ามาเรียนนะครับในรุ่นต่อๆไปก็แล้วกันครับพ่อกำนันครับขออนุญาตครับพ่อเชิญชวน เขาเรียกนะฮะ ให้แต่ละท่านนั้นไม่ว่าจะเป็นพี่ๆน้องๆหรือว่าท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายเนี่ยมาเรียนหน่อยนะครับ IPA ของเรา
ครับ สวัสดีครับ ผมอดีตกำนันสุรศรีศรีสุด ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานหอการค้านนทบุรีนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกคนที่อยู่ทางบ้าน และที่ ชมเราอยู่นะครับ อยากจะเชิญชวนทุกท่านมาเรียน ปริญญาโทกับเรา
ครับผม
นะครับ เพราะว่าวันนี้มีนักธุรกิจภาคประชาชน ภาคเอกชนภาครัฐ
ครับ ครับ
มาเรียนกันมากมาย
ครับ
นะครับ ผมเชื่อว่าเราจะได้ประสบการณ์ได้ความรู้ไปอีกมากมายเลยครับ อยากเชิญชวนครับพี่น้องครับทุกท่านเลยครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณขอบพระคุณพ่อกำนันสุศรีนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับก่อนที่เราจะ มาเชิญชวนกันวันนี้ก่อนปิดท้ายนะครับ คำนี้เลยครับชอบมากที่สุดเลยพี่อินครับ
นกสำหรับผมนะครับก็คือนกมีขนคนมีเพื่อน ไปไหนมาไหนก็เจริญครับมีกลุ่มมีทีมที่ดีครับนั่นคือ Super Connection ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านนะครับผมจาก IPA The First ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เพราะการศึกษาคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดมาเรียนกับเรานะคะ หลักสูตรปริญญาโทสาขาวิชานวัตกรรมการบริหารงานภาครัฐ ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ผู้ที่สนใจวันนี้เปิดรับสมัครแล้วค่ะ สามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น LINE เพจ Facebook หรือว่าเว็บไซต์คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ พวกเรารอทุกท่านอยู่นะคะ อาจารย์ที่ใจดี และพี่ๆที่น่ารัก รอเราทุกคนมาเรียนด้วยกันที่นี่ค่ะ หลักสูตร IPA ค่ะ แล้วพบกันนะคะ